ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงตีสี่ <laughs> สวัสดีอาจอยครับ
สวัสดีค่ะ
อาจอยกับ
จอยมาเก็บเห็ดจ้า
น้องไผ่ผมครับกำลังไต่เห็ดครับ มาสามคนครับผมพี่น้องกับบ่าวบอยครับ มื้อนี้พากันมาไต่ <laughs> มาไต่เห็ดพี่น้อง ไต่เห็ดเก็บเห็ดว่าซั่นครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ครับผมพี่น้องเห็ดนางแหล่ครับ เห็ดนางแหล่ดอกนึง ช่วงนี้สิบ่อน ได้ ปาดขาปันไดเด้อครับ ดอกนึงครับพี่น้อง ดอกที่สองครับ ดอกที่สวย บ่ เมื่อนี้ บ่าวบอยขออนุญาตว่าตัดขาเห็ดนะครับผม <laughs> ไปตัดอยู่บ้านพี่น้อง ดอกนึงตุ่มๆครับ ครับดอกนึงครับ ขออนุญาตบ่ตัดขาเห็ดด้วยครับผมพี่น้องเป็นอีกดอกหนึ่งครับตุ่มๆดอกนางแหล่ครับป๊าด พี่น้องบ้างเนี่ย สองดอกงามเลยครับโอ้เต็มคาราเบล ดอกปักใหญ่เลย ป๊าดนางแหล่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับดอกตุ่มๆครับ ดอกนึงพี่น้อง
หาใส่มาห้าผีที่ละไทยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาห้าผี
ดอกนึงครับ นางเล่นางเล่นางดำ นางเล่ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดหา เปิดหาเห็ดน้ำปลาพริกอ่ะครับผมพี่น้อง น้ำปลาพริกครับ ครับดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่เงี้ยพี่น้อง พี่น้องครับดอกนึงครับ นางแหล่ ดอกนึงครับ นางแหล่แกงแซ่บๆครับโอ้ย ดอกนึงครับ อันนี้อะไรเอ่ยเห็ดข้าวแป้งครับพี่น้องดอกสวยๆครับ ครับผม ดอกนึง ดอกนึง <laughs> อาจอยเอาผ้าพญายบอยมาใจกับ เห็ดหมดประสัน จังสละมือเห็ดมือเห็ดบ่หมดก็บ่เอิ้นนะพี่น้อง มือเห็ดหมดเอิ้นเฮาโอ้ยใส่งานบ่ได้เลย บ่ทำงานเลยอาจอย นั่งแหละครับโครงการคนละครึ่ง ดอกนึงครับผมพี่น้อง
แจ้งแล้วเขาก็ไป
ดอกนึงครับ นี่ โอ้ยนั่งแหละ
นี่จ้า
หือ
เนี่ย
โอ้
นี่ดอกสวยๆนะนี่
ทำไมไม่โฟกัสให้เลย
นี่ดิว่าให้เก็บไว้ล่ะ เนี่ย
สามดอกพี่น้อง ดอกที่สี่สวยๆครับ
จ้ามันก็ออก
ดอกนึงครับ หนึ่งดอกครับแล้วก็นี่ครับเห็ดข้าวแป้งเมื่อกี้เห็ด นาแหล่ครับ ชวนกันว่าเก็บเห็ดนั่งแหล่แล้วก็สิเป ลวงเขาปลาเห็ดไข่ไว้ท่านั้นตอนนี้ลงอยู่ปลาเพกอยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> หมุนปลาเพกอยู่ครับผมพี่น้องตอนนี้ จะน้อยก็สิไปลงลวงในดงครับ เบิ่งเห็ดนางแหล่จากข้าวก่อนครับผม ว้าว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  สามดอก สามดอกสวยเลยพี่น้อง สี่ดอก ห้าดอก อาจอยยังมาแล้วพี่น้อง
เอ้ยหน่อยเขาว่าบ่อยก็
โอ้น่าจอย
ว่าบ่อยก็
ฝ่ามาได้บ่ได้เห็นเห็ดงามผมได้นี่
ใส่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 
นี่ดิ
เออมามามา
ห้าดอกพุ่นน่ะ
งามผู้เก็บเลย
<laughs> ดอกที่สาม ดอกที่สี่หกดอกพุ่นน่ะพี่
งามผู้เก็บเลยจ้าเฮ้ย
หกดอกพุ่นน่ะดอกที่ห้า
เฮ้ย
ดอกที่สี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อู้น้องข่อยเจ้านี่
ดอกที่ห้าของผมมาของผมนั่นผมเห็นนั่นห่วย
โอ้ย งามงามงาม
ดอกดอกงามๆครับ
งามคือผู้เห็นเนาะ นี่ใช่คืองามเถอะ
พี่พี่น้อง อืมดอกสวยๆเลยครับ ดอกสวยๆเลยครับ หาหกดอกครับมองเดียวครับเอ้ยมาแล้วอาจารย์ว่าเห็นละโงก
ใช่
นี่
ใช่
นี่
โอ้ยหยังเจ้า
นี่
<laughs> บ่แม่น <laughs> เออมันหยังนี่
เห็ดไก่โอ้ยเห็ดนางแหล่ เห็ดนางแหล่
อืมงามเถอะ
ตัวอาจารย์ว่าเบิ่งเห็ดละโงกพี่น้อง
มันบ่แม่นเห็ดละโงกจ้ะน่ะ มีจอยแลนบักหันหนึ่งบาบ่อยว่าเห็ดละโงก แล่นบักไว้เลย
แก่งออกมาเนี่ยแล้วครับผมพี่น้องบรรยากาศ ช่องสอครับผม หอยเรือหอยเรือพี่น้องจงไว้เพิ่นกินซะพี่น้องโอ้ยไม่ต้องจงหรอกคนละเครื่องซะกินอิ่มแล้ว เสียดายมันดอกใหญ่พี่น้อง ค่าหักใหม่พี่น้อง โอ้สามเต็มสี่หาดอก <laughs> บอกแนวใดพี่น้อง พี่น้อง โอ้เขาเจ้าเอารถบุกน้ำมาเลยไหมอ่ะ เขาเจ้าเอารถบุกน้ำมาเลย
จะเอารถบุกหน่อยมาเลย
ครับผมเห็นทั้งเหล่ครับ
เอาอย่างรถมันอันนี้
อ๋อ อ๋อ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 
ห้างไทยใจ ลงไปห้างไทย
ไผ่อักเอาเห็ดบ่
เอ๊ะ มันเขียวเขียวมันเขียวเขียวแล้วเขียว ข้าวเปลือง เดี๋ยวจะเขียวหรอบ่
แกงยังครับ
เฮ็ดอันนี้ละเฮ็ดนั่งเลย แม่นบ่
แม่นมีแต่แกงพวกเห็ดปวกเห็ด ปนเห็ดไข่ไปสั่นนะครับ
มาบ่ดีเลย
อันนี้เห็ดข้าวแป้งครับพี่น้อง
ไปนี่
นางเล่นางเล่นางกำ
มันสิไปอยากว่าไหนก็
เห็ดนางแหล่ครับ
โอ้ยมีตัวบ่พอ
อันนี้เห็ดข้าวแป้งโอ้ยโสะแล้วครับ
ถ้าจะลงเห็ด
นางแหล่ครับพี่น้อง
ถ้าจะลง
สวยๆ <laughs>
ไทยหางูมาผีไทย
นางแหล่ ครับผม อ๋อพี่น้อง
พี่ สามเป็นหยัง
สามสามก็เป็นหก <laughs> สามสามเป็นสามสิบสาม โอ้ดอกสวยๆครับ โอ้ยดอกบักใหญ่นึงพี่น้อง
ย่ามที่ภูเก็ต
แม่งกิน งามๆเลยครับ
ผมลงไปหยังก่อน
แขนมันตันเลยบ่
ผมมันสั่น
โอ้ยพี่น้อง นั่งแหละ
นอนเต็มกระจาย
โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ดอกนึงเป๋ๆโอ้ย <laughs> น้อยโพด นางแหล่ครับโอ้ยเห็ดนางแหล่ใหญ่พี่น้องจะบดอกบัวแหล่แล้วครับ
เดี๋ยวธรรมดาด้วยน่ะ
โอ้ยแบ่งกันแบ่งกันอ่ะแบ่งกันแบ่งกันอ่ะ แบ่งกัน เออ โอ้ย มันนี่บ่าวบอยขออนุญาตบ่ตัดขาเห็ดพร้อมนะครับผมพี่น้องสิบ่ทันเพิ่นครับ
นี่จ้านี่ นี่จ้า จะท่านไม่จอยบอก
แม่น ให้จอยไว้ครับ อ๋อเต็มคาราเบลสองดอกนี่พี่น้องเฮ้ยฉันสวย
ดอกนี้จ้าอยู่ด้วยกันค่ะอันนี้เสียงเสียสินี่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 จ้านี่นี่นี่
โอ้สีม่วง่ให้เขาเบิ่ง
นี นี่
จักจังไหลหรอแม่นอยู่สบ่เนี่ย
แม่นั่นตัว
โอ้ยว่าเอาเถอะอามันเฒ่า
เป็นรักนี้เด้อ
<laughs>
เป็นจังเห็นเห็ดว่า
จอยมาไก่ตั้งแต่บ่าวบอยพี่น้องเพิ่นแฮงไว้แล้วเฮาสิได้เฮ็ดแต่ละดอก
โอ๊ยจักวันที่ไหน
ย่างวนแต่เฮาอะพี่น้องอาจอยเฮาเก็บได้ดอกหนึงเพิ่นพุ่นเพิ่นไปต่อหน้าเฮาเพิ่นได้เก็บไปหมดล่ะเก็บอะเก็บเก็บ
จ้านี่ดอกบานเถอะพี่น้อง
คือไผล่ะ
คือผู้เก็บละจ้ะคือผู้เก็บแล้วก็
<laughs> เอากระตาตั้งบังอาจอยไว้ก่อนแล้วสิญาติ <laughs> อาก็เห็นดอกเดียวเจ้าก็ยังมาหาข่อยหลาย <laughs> ดงใดก็ไม่รู้แหละตอนนี้เก็บเห็ดก่อนโอ้ยหัวหักหัวคอนนั่งเลยโอ้ยสองดอกครับน้อยพี่น้องดอกงามๆเลยครับผมอย่าให้ของผมตายเด้อป้าพี่น้องมาจะใส่กันหลายคน <laughs> แจ้งมากพี่น้องยามมื้อคืนบ่เหลียวเห็นกันครับแจ้งออกมาจึงเหลียวเห็นกันพี่น้อง <laughs> เหมือนครับผมหลายคนเลยครับต่างคนต่างหาอยากหากินครับผมพี่น้องตื่นเช้ามากอะบ่ได้อยู่ซื่อๆครับพี่น้องเอ้ยหาของอยากของกินหากินตามฤดูครับอันเห็ดเนี่ยอันคันเห็ดออกเนี่ยนอนกับชิบ่รับพุ่นแล้วครับผมพี่น้องพี่นี่คนสวย
จ้าได้หลายอยู่บ่
อืม
โอ้
เดี๋ยวไม่ไปก็จะแทงตากัน
เออมาตั้งแต่ดึกไปเลยล่ะนี่
มาตีสี่
มาตีสี่
มาตีสี่เลย
วันนี้เห็ดมันสีบายไม่แห้ง
มา มาตีห้ามามาหอดพี่ตีห้าพอดี
อืม
ตีห้า
นี่ ไปหาหน่อไม้น้ำท่วมไปต้มก่อนจะต้ม ซับเอาหน่อไม้น้ำท่วมไปต้ม
มันจังแสบเนาะมันหอม
อืม
เนาะไม่น้ำถ่วมมันหอม
แมน ซับเมียหมู่บ้านบ่ได้ต้มได้หมู่บ้านนี่ ไอ้ยายหมอนไปต้ม ยายหมอนเอาไปต้ม
โอ้ยเผ็ดครับผมพี่น้องหา เห็ดอีกครับผม พี่ใบคนสวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มา
เก็บเห็ดมาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดครับผมพี่น้อง หาเห็ดแต่เสาคือกันครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันดีครับ นั่งเลยแต่มันเถาครับผมพี่น้อง หน้าขาวเอ้ยเห็ดเขาเอ้ยเห็ด เห็ดยังกันนะ เห็ดนั่งแหล่ครับผมพี่น้อง เห็ดนั่งแหล่แต่กับบ่ดอกแหล่หรอกครับผมพี่น้องมันอยู่แดดอยู่กลางห่มครับ กลัวที่พ่อแต่ละดอกพี่น้องครับ โอ้สามดอกครับผมพี่น้อง ไม่ได้ดอกนี้ดอกน้อยๆนึงอ่า
มันบอกว่าไงบ่
อืม เอาโหลด
ตะโลด
มันอืด
มันอึดแม่นอยู่
โอ้ยเปิดคักเปิดแน่พี่น้องหาก็พอดอกหนึ่ง
มาเลยนะมาเลยนะ
โอ้ยดอกสวยๆครับพี่น้องครับ
ผมบอกมาหาเมียจอยก็บ่เห็นคำ
แมนครับ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้สองดอกผมพี่น้อง พี่ดอกนึงครับ โอ้ งามๆครับ พี่น้อง ดอกแหล่ปี้ปี้โอ้ยยังสีนี้แม่จังเกิดเอิ้นว่าเห็ดนางแหล่พี่น้อง เนาะอาเนาะ
จ้า นี่ดอกนี่ดอก
นางแหล่ของแท้
นี่นี่น่าจะมี
ปวดแหง โอ้ยดอกนี่
ปี มาเถ่าเถอะ เถ่าคือผู้เก็บบ่
เอา
เถ่าคือผู้เก็บจ้า
เฮ้ ยพ่อน่ะ เอาแม่ แกง สีสวยครับหาดอกครับผมพี่น้องมองนี่ โอ้ยพี่น้องบ่เห็นหดเห็ด หกหลาย โอ้ ครับผม สองดอกครับ ยังสองดอกนี่พี่น้อง สองดอกนี่คือเถ่าแท้ เถ่าคือปูพ่อแท้ <laughs> เถ่าโอ้บ่ยอมเถ่าบ่เถ่าบ่เถ่าครับ สีขึ้น ยังแข็งแข็งอยู่ครับผม เก็บอ่ะเก็บเก็บ
เอาหัวทุบเขาหัวกันเนอะ
<laughs> ก็แม่นนางลงเหลียวบ่เห็นนั่นนี่
จ้า
<laughs> ครับผม
นี่ดอกนี่สวยเลยบ่าวบอยมาเอาเลย
อ๋อพี่น้องนี่ก็แป้งครับสองดอกสวยๆ
ใช่บ่ ยินไหม
อืมดอกนี้ครับพี่น้องแกงเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง หาเห็ดน้ำกันครับพี่น้องผม กลมละซองอยู่นี่แล้วครับ เห็นบ่อ่ะ ดอกนึงครับ
เก็บไปเห็ดละงู เห็ดอะไรเห็ดขาวบ่
เห็ดนั่งแหล่ครับ
อืมนี่แหละ เห็ดหนังอ่ะ
เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าวัว สองดอกครับ
โอ้ก็เลยหลาย
โอ้ยนกเขาตรงตาลูกอีกแล้ว แล้วมึงปลานี่ตำตำมึงปลาข้างหน้าพี่น้อง ถ่วมหัว
ห้องไม่ใช่หรอ อย่างนี้นะมันไม่เห็น
ตาหมุนว่าเป็นลูกข้างเลยพี่น้อง ล็อกเล็ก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  <laughs> ล็อกเล็กขางซ้ายเล็กขางขวา หมุนว่ามันลูกข้าง ไฟแห้งใหม่แห้งงาม
กับแป้งจ้ามันไม่ถึง
แป้งจ้า มาหาคือเอายุงมานำ <laughs> คือบ่ขังไว้ในมุ้งอยู่บ้านพุ่น
ขังไว้มันก็กัดตัว แล้วเด็กน้อยตัว ขังไว้ก็กัดตัวจ้า เอาหมูมานำโอ้เอาหมูมานำเหรอ
โอ้พี่น้องมึงต้นกรุงพี่น้อง ตรงนี้ครับผมบรรยากาศ ต้นกรุงต้นกรุง ต้นกรุงงามๆครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมพี่น้อง น้องไผ่โบกมือเยอะๆหน่อย น้องไผ่ครับ หลานสาว
นี่จ้า
ย่างจนว่าขาลากตาหมุนหลุนจนว่ามันเราลูกคางพี่น้อง มึงนะครับ เห็ดนางแหล่เอ้ยอึดอยู่อึดเถอะเนาะเห็ดนางแหล่อยู่ไสเนาะ
ฉันอยู่นี่จ้า
<laughs> ฉันอยู่นี่มาจัน
จ้าฉันอยู่นี่จ้า
อันนี้บ่แม่นเห็ดนางแหล่
นี่ว่าเห็นอีกขาวจ้า
<laughs> เห็นอีหลีบ่
ไอ้ที่นี่เราเห็ดขาวจ้า
เอา ฉันอยู่นี่
มักจะพาเพิ่นหัว
อ่าแล้วเพิ่นสิเห็นแม่เพิ่นมื้อนี่แหละ
เพิ่นเพิ่นหัวเฮ้อๆน่ะนะมัน
น้องมิกกี้มาดูแม่หาเห็ดนะวันนี้ <laughs> แม่หาเห็ด
ไม่หาเห็ดอีกคน
คุณแม่หาเห็ดแล้ววันนี้น้องนิกกี้
ตามลูกซะก่อน
โอ้อันนี้เห็ดนางแหล่พี่น้อง เห็ดโคกเห็ดคาตัวนี้น้องกิ่ง แม่น
อันข่อยมาแต่เช้ามันก็บ่มีเฮาแม่ลิก็งามแท้
แม่นยัง
อ๋อขนาดเรามารุ่นเฮาน่ะเห็นบ่
เออแล้วยังได้อยู่นั่นแปด
ข่อยมารุ่นยายจอยยายจอยแล้ว
เออแม่นอยู่
แม่นแม่น
เราจอดอยู่หั่น
เออแม่นอยู่แม่ลิแล้วมา
อยู่
ข่อยมาพร้อมกันแล้วก็พ่อใหญ่สำลีก็
หั่นนี่ บ่
แม่ซีดนั่นแม่ซีดเราออกเมื่อ
อืมนี่ของไทย
อีไผเห็นหยังดำๆนั่น
อืม เห็ดทานครับ
บ่
ผ่าน
ใส่เส้นของยายเสา
เขามาหกโมงยังอยู่เฮียน
นี่ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่ครับผมพี่น้องครับ
เอายายเสาข่อย ข่อยอยู่นี่เจ้าก็เขามากับยายติ๋มนั่น
เออ
เออข่อยก็คงต้องมาฮอดคือกัน
นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ก็ได้อยากได้กินอยู่แล้วครับผมพี่น้องอันนี้เห็ดกาตาของอาจอยครับ อันนี้ของบ้าบอยครับ ค่าใช้จ่ายครับท่านอาจอยอาจอยญาติเอามือ <laughs> อันนี้ของน้อง
ไป
น้องไผ่ใส่ ใส่เอาไว้พี่น้องเพิ่นเบิ่งสิมาบ่บ่จังไดโอ้ยก็ได้แกงอยู่ดอกซ้ำนี่ <laughs> ไปเอาไปอ้างลูกอยู่บ้าน <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ้าบอยก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้
โอ้ตัวลูก
ทีมงานกระท่อมน้อยสามหลังครับบ้าบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่ดินถิ่นอีสานสาวมีอีสานพอเลาะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานทีมงานเมื่อสุขุสุขคนทีมงานของอาจอยน้ำนี้ด้วยครับผมพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็เอาขอไว้สำนี้สักกันครับผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครั
ดีค่ะ
บ บ๊ายบาย